ค่ะ Art of Crochet by Little Finger นะคะ วันนี้เราจะมาทำมาลัยตุ้มนะคะแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไหมพรม4 ply วันนี้ก็ใช้ของบ้านน้องฟลุกนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นไหมพรม4 ply ของวีนัสก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ขนาด 1.5 มิลนะคะ อันนี้นะคะ 1.5 แล้วก็ที่ mark ค่ะ อันนี้ล่ะ มีอุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ แล้วเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ เรามาเริ่มต้นทำมาเลยนะคะ ท้องไหมเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่ 20 นะคะ ทำโซ่ 20 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาซีลงที่โซ่หลักแรกนะคะ เพื่อให้ได้เป็นวงกลมนะคะ นี่ซีลงไปเลย หลังจากซีเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำนี่นะคะ x ลงในหลักที่เราทำ C นะคะ x ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ x ลงไปในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นตัวดอกได้เลยนะคะ ตัวดอกก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่3 1 2 3 นะคะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็รวบนะคะ แล้วก็โซ่1นะคะ โซ่1ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็พอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดิมนะคะ พอ1คอ2ครั้งนี้ไม่ต้องรวบให้เสร็จนะคะ ให้ยักไว้ส่วนปลายนะคะ นี่ อันนี้นะคะ นี่ ยังไม่ต้องรวบนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอครั้งที่2นะคะ แล้วก็ดึงผ่าน2ห่วง อันนี้เราจะเหลือเป็น3ห่วงนะคะ ดึงรวบเลยค่ะทีนี้นะ แล้วก็มาซีลงที่พอ1คอหลักแรกนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นดอกนะคะ แล้วก็ทำโซ่2 1 2 แล้วก็ไปซีลงที่ x นะคะ ที่ฐานนะคะ x ที่เป็นฐานสำหรับทำดอกนะคะ ที่เราเริ่มต้นนะคะ ซีลงไปเลย แล้วก็ทำ x 2หลัก เนี่ยทำ x นะคะ ถัดไปหลักถัดไปนี่ก็ทำ x เลยนะคะ x ครั้งที่1แล้วก็ทำ x ครั้งที่2ในหลักถัดไปอีกนะคะ แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ 1 โซ่3นะคะ พอ1คอ1ครั้ง
ทำโซ่หนึ่งนะคะ ทำโซ่หนึ่งให้แน่น ถ้าไม่แน่นเขาก็จะปลายไม่แหลมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดึงแน่นๆนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอ2ครั้ง พอ1คอครั้งที่1ไม่ต้องรวบจบนะคะ แล้วก็พอ1คอครั้งที่2เราได้2ครั้งแล้วก็รวบจบเลยนะคะ รวบ แล้วก็มาซีลงที่พอ1คอหลักแรกนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ไปซีลงที่ x ที่เราทำขึ้นตัวดอกนะคะ ซีลงไปเลย แล้วก็ทำ x นะคะ x ในหลักถัดไปนะคะ x ครั้งที่1 x 2แล้วก็ทำดอกตัวดอกนะคะ ตัวดอกนี่ก็จะใช้เป็น2พอ1คอ2ครั้งนะคะ ข้างหนึ่ง เพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวดอกเขาไม่ต้องมีขนาดที่ใหญ่มาก เพราะว่าเวลาเราทำไปหลายๆชั้นแล้วอ่ะ เขาจะเบียดกันแล้วอ่ะแถวเขาก็จะจัดทรงไม่สวยนะคะ ก้อยก็เลยใช้เป็นพอ1คอแค่2ครั้งนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ก้อยทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาลัยตุ้มที่เริ่มต้นด้วยฐาน10ดอกนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เล็กหรือใหญ่กว่านี้สามารถเพิ่มและลดได้นะคะ โดยที่1ดอกเนี่ยเขาก็จะใช้เริ่มต้นโซ่เป็น2โซ่นะคะ สมมติว่าเราอยากทำเป็นเริ่มต้น9ดอกเราก็ทำแค่ 18x นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ x นะคะ x 1ครั้ง x 2ครั้งนะคะ แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ นะคะ นี่เราก็จะทำตัวดอกบน x แล้วก็เว้น 1x ทำตัวดอก x ทำตัวดอกแล้วก็ x นะคะทำต่อไปให้ครบนะคะให้รอบ นะคะ นี่นะคะ พอเราเสร็จอันสุดท้ายเราจะจบด้วยที่ดอกตัวดอกนะคะแล้วเราก็มา C ลงที่ x หลักแรกที่เราทำนะคะ C ลงไปเลยนะคะ C เสร็จแล้วก็ทำโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็อ้อมไปนะคะอ้อมไป ทำ x บน ช่องว่างตรงนี้นะคะที่มันเป็น x ค้างอยู่นะคะ นี่แล้วก็ทำ x เลยค่ะ x เสร็จแล้วก็ทำตัวดอกนะคะ นะคะ ทำตัวดอกเสร็จแล้วนะคะให้ทำโซ่2นะคะแถวที่2นี่ แถวที่2ก็จะทำระหว่างดอกเป็นโซ่2นะคะแล้วก็ไป x ระหว่างดอกนี่นะคะ x ไป แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ ช่องว่างก็ระหว่างดอกนี่เราจะทำเป็นโซ่2ทั้งหมดนะคะตลอดทั้งแถว แถวที่2จนถึงแถวก่อนสุดท้ายจะเว้นด้วยโซ่2หมดนะคะ พอแถวสุดท้ายเนี่ยเราจะทำเป็นเว้นโซ่1นะคะเหมือนกับช่วงเริ่มต้นนะคะ นี่นะคะ ก็ไป C ลงที่ x นะคะไม่ต้อง C ลงช่องว่างข้างล่างนะ แล้วก็ทำโซ่2นะคะ1 2แล้วก็ไปทำ x นะคะ x ระหว่างดอกนะคะ แล้วก็ทำดอกนะคะ ทำอย่างนี้ให้ครบรอบเลยนะคะ ดอกเขาจะอยู่แถวที่2เขาจะอยู่ระหว่างแถวที่1นะคะ แล้วก็ทำไปให้ครบรอบเลยนะคะ นี่นะคะเป็นดอกสุดท้ายของแถวที่2นะคะ เราก็จะทำการ X ระหว่างดอกนี้นะคะ X ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ แล้วก็ทำโซ่2นะคะ โซ่2แล้วก็ไปซีลงที่ดอกแรกของแถวที่2นะคะ ซีลงไปเลย ซีลงไปเลยนะคะ ซีด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างของตัวดอก อันนี้นะคะเราก็จะได้เป็น2แถวแล้วนะคะ แถวที่2เขาจะอยู่ระหว่างของแถวที่1นะคะ เสร็จแล้วเริ่มต้น การทำอะไรตุ้มเนี่ยเราจะซีจบทุกแถวนะคะ เราจะไม่ทำต่อเนื่องไปนะคะ เราจะต้องให้รู้ว่าแถวที่1จบที่ไหน แถวที่2จบที่ไหนนะคะ พอจบแถวที่2เสร็จแล้วทำโซ่1อ้อมไปด้านหลังนะคะ ไปเนี่ยค่ะ ไปทำ x ที่โซ่2ระหว่างดอกนะคะ ของแถวที่2นะคะ นี่ แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ ทำตัวดอก นี่ทำตัวดอกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกที่1ของแถวที่3นะคะ ให้ทำการเอาเข็มกัดนะคะ มามาร์กไว้นะคะ ให้เรารู้ว่าอันนี้นะ เป็นตัว ดอกที่1ของแถวที่3นะคะ ดอกแถวที่2ที่ก้อยไม่ได้ทำเพราะว่ามันจะสังเกตได้ง่ายนะคะ แต่พอแถวที่3 4 5 6 ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเริ่มสังเกตได้ยากแล้วว่าดอกที่1เขาคือดอกไหน เพราะฉะนั้นต้องทำมาร์กไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้จบแถวได้ถูกต้องนะคะพอเสร็จแล้วก็ทำโซ่2นะคะ แล้วก็จะไปทำ x ที่ระหว่างโซ่ของแถวที่เนี่ยนะคะ นี่นะที่โซ่ระหว่างดอกนะคะทำ x แล้วก็ทำตัวดอกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ ทำเรื่อยๆจบแถวเลยนะคะ อันนี้นะคะทำดอกสุดท้ายของแถวที่3เสร็จแล้วนะคะก็ทำโซ่2นะคะ โซ่1โซ่2นะคะแล้วก็ไปซีที่ฐานของนี่นะคะซีที่ฐานของดอกแรกนะคะนี่ดอกแรกของแถวที่3นะคะ นี่เราก็จะเสร็จแถวที่3แล้วนะคะนี่เสร็จแล้วก็ทำโซ่1อ้อมไปทำ โซ่1นะคะอ้อมไปซีที่ นี่โซ่ระหว่างดอกนะคะโซ่ระหว่างดอก แรกดอกที่1กับดอกที่2ของแถวที่3นะคะ นี่ แล้วก็ทำดอกนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะนี่เพราะว่าแถวที่2 3 4นะคะ2 3 4 5 6เนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะทำจนครบ6แถวนะคะถ้าใครอยากให้มันมีความสูงเพิ่มขึ้นก็สามารถเพิ่มเป็น7แถว8แถวได้นะคะอันนี้สำหรับตัวอย่างนี้ก็ทำ6แถวนะคะ ไปทำต่อนะคะแถวที่4ที่5ที่6กันนะคะเป็นจบแถวที่6นะคะอันนี้ดอกสุดท้ายของแถวที่6นะคะแล้วเราก็มาซีลงเลยนะคะซีลงที่ดอกแรกนะคะ แล้วก็โซ่1อ้อมไปด้านหลังนะคะ อ้อมไปด้านหลังดอกที่1นะคะแล้วก็ทำ x ระหว่างดอกนะคะทำ x แล้วก็ทำโซ่3 1 2 3เสร็จแล้วก็ทำตัวดอกนะคะ ทำตัวดอกได้เลยนะคะ ตอนนี้เวลาจับอาจจะต้อง อาจจะแบบว่าจับได้ยากหน่อยนะคะเพราะว่า เขาจะขดกันอยู่ยังไม่ได้เป็นรูปทรงที่นี่นะคะ เขาจะงุ้มดอกแถวล่างเนี่ยแถวสุดท้ายเนี่ยเขาจะงุ้มเข้าข้างในอย่างนี้นะคะเราต้องจับ เวลาทำอาจจะยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำกันนะคะค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะได้นะคะ แล้วก็ C นะคะ แถวนี้แถวที่7นะคะเราจะไม่ทำโซ่2นะคะปกติระหว่างดอกเนี่ยแถวที่2ถึงแถวที่6เราจะทำโซ่2ใช่ไหมคะแถวนี้เราจะทำแค่โซ่1นะคะโซ่1แล้วก็ไป ทำ x ระหว่างดอกแล้วก็ทำกลีบดอกนะคะ นี่แล้วก็ทำดอกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำกลีบดอก อันนั้นนะคะทำดอกเสร็จแล้วก็ทำโซ่หนึ่ง อ้อมด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำดอกเอาไป x x แล้วก็ทำดอกนะคะทำอย่างนี้จนครบรอบเลยนะคะจนครบเลยจนครบรอบแถวเลยนะคะ อันนี้นะคะดอกสุดท้ายของแถวสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะทำดอกตัวดอกเสร็จแล้วก็ทำ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงไปนะคะไป x ที่ ดอกแรกนะคะดอกแรก X ที่ดอกแรกเลยนะคะ X ลงไปเลยนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ X C ค่ะ C C ลงไปเลย C ที่ดอกแรกนะคะเสร็จแล้วก็ทำโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะไป X ที่ อ้อมไปข้างหลังนะคะโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว X นะคะ X ทำ X เลย ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ X ตรงนี้ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ แล้วก็ทำ X ที่ข้ามดอกอ้อมดอกนะคะแล้วก็ไปทำ X ตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะ X อันนี้เราเพื่อทำให้ดึงให้ดอกเขางุ้มเป็นพวงเป็นตุ้มนะคะ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะแต่ก็ไม่ต้องหลวมมาก เพราะถ้าแน่นมากเขาก็จะ ทำให้งุ้มมากไปอะค่ะช่องเขาก็จะแคบเวลาเราใส่อุบะ ดอกเข้าไปอะมันก็จะใส่ได้ยากนะคะอันนี้นะคะ X เสร็จแล้ว นี่ แล้วก็ X เลยนะคะ X นี่ ไม่ต้องทำโซ่นะคะ X ไปเลย X ไปจนรอบเลยนะคะ ข้ามมาเลยแล้วก็ X ข้ามดอกนะคะข้ามดอกแล้วก็ X ทำไปจนรอบเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ อันนี้นี่แล้วก็ พอ X อันสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ทำนี่เลยค่ะ C C เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมนะคะ ตัดปลายไหมนะคะ เว้นไว้ยาวสักประมาณ 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้วเพื่อที่เราจะได้มาเย็บปิดตรงนี้นะคะ กันหลุดนะคะมาออกก่อน แล้วก็ทำการเย็บปิดนะคะ อยากชม เย็บปิดได้เลยนะคะ เย็บปิดเพื่อกันไม่ให้ไหมเขาหลุดนะคะ ก็จะชอบเป็นการเย็บมากกว่า เพราะว่าชัวร์มั่นใจว่าปลายไหมไม่หลุดแน่ นะคะ โอเค พอเย็บปิดเสร็จแล้วก็ตัดปลายไหม เราก็จะได้มาลัยตุ้มนะคะ นี่เป็นมาลัยตุ้มอย่างนี้นะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ ช่องข้างหน้าข้างบนเขาจะ ขนาดเท่าๆกันนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ก้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ก้อยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ